สบายดี LT Vision โครงการ e-commerce ชนบทลาวความช่วยเหลือจากจีน เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาครับกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าของลาวได้จัดพิธีลงนามแผนการช่วยเหลือทางด้านเทคนิคสำหรับโครงการ e-commerce ในชนบทลาวซึ่งได้รับความช่วยเหลือจากประเทศจีนโดยมีท่านเจียงจ้ายตงเอกอัครราชทูตจีนประจำสปป.ลาวและท่านคำเพ็งสายสมเพ็งรัฐมนตรีกระทรวงได้เข้าร่วมพิธีดังกล่าวโดยท่านเจ้าจวินประธานบริษัทฮั่นฮุย อี ซี Business Digital Technology ซึ่งเป็นผู้รับเหมาโครงการนี้ได้กล่าวในการประชุมออนไลน์ว่าบริษัทจะดำเนินการตามข้อกำหนดของฝ่ายการจัดการจากจีนและลาวอย่างเคร่งครัดเพื่อทำงานให้สำเร็จทันเวลาและมีคุณภาพสูงรวมถึงมีส่วนส่งเสริมมิตรภาพและการพัฒนาความร่วมมือของจีนและลาวโดยเมื่อวันอังคารทางบริษัทได้เผยกับสำนักข่าวซินหัวครับว่าโครงการข้างต้นซึ่งใช้ประสบการณ์จากระบบ e-commerce ในชนบทของจีนยึดมั่นหลักการชี้นำโดยรัฐบาลดำเนินการโดยผู้ประกอบการและปฏิบัติตามกฎของตลาดเพื่อสร้างแพลตฟอร์ม e-commerce สำหรับสินค้าเกษตรลาวสร้างรูปแบบการพัฒนา e-commerce ในชนบทที่ตอบสนองความต้องการของประเทศลาวส่งเสริมการส่งออกผลิตภัณฑ์ของลาวช่วยเพิ่มรายได้ของสินค้าเกษตรของลาวรวมทั้งปรับปรุงคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของชาวลาวให้ดีขึ้นทั้งนี้โครงการดังกล่าวจะส่งเสริมแนวคิดมาตรฐานและระบบของ e-commerce จีนเทคโนโลยีจีนและบริการจีนในลาวเพื่อกระชับความร่วมมือเชิงปฏิบัติการระดับทวิภาคีและการเชื่อมโยงระหว่างจีนลาวในด้าน e-commerce และการกำหนดมาตรฐาน แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี